สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตเรดาร์บ่ายแลงหายฝนหลายฝนแฮงพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยว่ามีฝนอยู่ไสแน่เนาะล่าสุด เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก ความแฮงเพิ่มขึ้น พื้นที่เพิ่มขึ้น กลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ปกคลุมพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา นาวัง นากลาง เมืองศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู โพธิ์ตาก ศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย หนองแสง จังหวัดอุดรธานี เอราวัณ ผาขาว ภูกระดึง จังหวัดเลย คอนสาร หนองบัวแดง ภูเขียว แก้งคร้อ หนองบัวระเว บ้านเขว้า เมือง จังหวัดชัยภูมิ ภูผาม่าน ชุมแพ น้ำพอง กระนวน บ้านฝาง เมืองมัญจาคีรี บ้านแฮด บ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น อากาศอำนวย ภูพาน เมืองเต่างอย โคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เมือง จังหวัดมหาสารคาม ท่าคันโท ห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านแพง นาแก จังหวัดนครพนม เมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองหนองสูง นิคมคำสร้อย ดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร โพนทอง หนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด เลิงนกทา ไทยเจริญ จังหวัดยโสธร พนมดงรัก กาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ สูงเนิน เมืองหนองบุญมาก วังน้ำเขียว ปักธงชัย เสิงสาง จังหวัดโคราช ลำปลายมาศ หนองหงส์ หนองกี่ โนนสุวรรณ ประโคนชัย ปะคำ ละหานทราย บ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ถัดมา มาเบิ่งอีกหนึ่งเรดาร์เนาะ เรดาร์นี่ ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา กุดชุม จังหวัดยโสธร ชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ โพธิ์ไทร ตระการพืชผล ศรีเมืองใหม่ โขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี และกะ สปป.ลาว จากคลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ